น้อยบ้านแพง Channel สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้อง มาเบิ่งผักเนาะค่ะ พอดีป้าไก่ข้างบ้านเพิ่นเก็บมาให้จากสวนสาธารณะว่าซั่น มีหลายผักเลยค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นผักปังเนาะค่ะเนาะ ผักปังโลก ใบมะกรูด อันนี้ยอดพริกค่ะ ยอดพริก ใบกระเพรา ตรงนี้ค่ะ ผักบุ้งก็ได้งามงาม ผักธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยอดนะมื้อนี้พี่น้อง ยอดผักอีหุ่ม ตัวนี้ใบผักอีเลิศ หรือใบชะพูเนาะค่ะ ผักธรรมชาติเนี่ย อันนี้ก็ผักขา ผักชะอม อันนี้บ่แม่นผักนะคะพี่น้อง อันนี้ใบเตย พอดีฝนมา 2-3 มื้อค่ะ ผักก็เลยงามขึ้น แต่ก็มีคนหดคนดูแลอยู่ ยอดพริกก็งามงาม ผักธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ บ่มีสารพิษสารเคมีตัวนี้ เฮ็ด ลวก มาแกงเนาะค่ะ มาอ่อมมาผัด ผักบุ้งนี่ก็สิกินกับตำบักหุ่งเด้อค่ะ ตำบักหุ่งกินซุมื้อซุมื้อค่ะ อาหารประจำบ้าน ผักปังนี่ก็ลวกกินกับป่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อ่อมใส่อ่อมใส่แกง ผักกะเพราก็งามว่าซั่นค่ะพี่น้องนะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากพี่น้องเนาะค่ะ ติดตามรับชมให้กำลังใจเนาะค่ะ ในการเฮ็ดคลิปต่อไป ของช่องหมูน้อยบ้านแพง Channel เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ซื้อของติดไปแล้ว ก็ได้ถามนะคือ